สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามาชมช่อง The Youth Story นะครับ ครับในวันนี้นะครับผมก็ตั้งใจมาสักการะและขอพรพระบรมรูปทรงม้าแล้วก็มาชมความสวยงามของพระที่นั่งอนันตสมาคม ในคลิปจะเป็นยังไงไปชมกันเลยนะครับ สำหรับพระที่นั่งอนันตสมาคมและก็พระบรมรูปทรงม้าก็ตั้งอยู่ที่เขตดุสิตกรุงเทพมหานครนะครับ นี่นะครับมาถึงก็ได้เจอกับ ภาพของทหารกำลังซ้อมเดินขบวนกันเลยนะครับ เมื่อมาถึงเราก็สามารถหาที่จอดรถ ด้านข้างของลานพระบรมรูปทรงม้าได้เลยละครับ แล้วก็เดินเข้ามา สักการะบูชาขอพรกันที่ ด้านหน้าพระบรมรูปทรงม้าได้เลยละครับ เมื่อสักการะบูชาขอพรกันเสร็จแล้ว ก็มาเดินชมความสวยงามของพระบรมรูปทรงม้ากันเลยละครับ ครับเมื่อไปยืนมองอยู่ใกล้ๆก็ได้เห็นถึงความ สวยงามสง่างามของ องค์พระบรมรูปทรงม้า ซึ่งมีความสวยงามจริงๆครับ ครับสำหรับพระบรมรูปทรงม้าก็เป็นพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ห้าที่เรารู้จักกันนั่นเองนะครับ นี่นะครับมีความสวยงามสง่างามมากๆจริงๆเลยละครับ ครับนอกจากจะมีพระบรมรูปทรงม้าที่สวยงามแล้วด้านหลังก็จะมีพระที่นั่งอนันตสมาคม ซึ่งมีความสวยงามไม่แพ้กันเลยละครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ อยากมาสักการะบูชาแล้วก็มาชมความสวยงาม ของพระบรมรูปทรงม้าแล้วก็ พระที่นั่งอนันตสมาคม ก็มาชมกันได้นะครับที่เขตดุสิตลานพระบรมรูปทรงม้ากรุงเทพมหานคร ก็มาขอพรสักการะบูชาชมความสวยงามได้เลยนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้ผมคงต้องขอฝากขอลาเพื่อนๆไว้ได้เพียงเท่านี้ก็เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับคลิปนี้ลากันแค่นี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ